สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siriluk Sungkaew ก็จะมาอธิบายในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง เรื่องฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ของตัวแปรเดียวนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ จะมีจุด P เคลื่อนที่ตามโค้ง เอ บี ในปริภูมิสามมิติดังรูป ก็คือจะเคลื่อนที่ตามโค้งนี้นะคะ โดยเริ่มต้นจาก A เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปสิ้นสุดที่จุด B สมมุติ เคลื่อนที่ไปหนึ่งนาทีนะคะ และหยุดที่จุดนี้ เราจะให้จุดนี้เป็นจุด P นะคะ ที่มีพิกัดเป็น x y z จากจุดกำเนิดนะคะ หรือว่าจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายที่เป็นจุด P ซึ่งจุด P ก็อยู่บนเส้นโค้ง เอ บี เราจะเรียกอันนี้ว่าเวกเตอร์ อาร์ ที นั่นเองค่ะ สำหรับแต่ละค่า t นะคะ ให้เวกเตอร์บอกตำแหน่งเวกเตอร์ r หนึ่งค่า เวกเตอร์ r จึงเป็นฟังก์ชันของ t และเขียนเวกเตอร์ r เท่ากับเวกเตอร์ rt ก็คือเวกเตอร์ rt เท่ากับ xt z yt zt หรือเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลรวมเชิงเส้น ก็คือ ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ rt เท่ากับ xti บวก ytj บวก ztk ต่อไปตำแหน่งของ p เปลี่ยนไปตามเวลา t พิกัดของ p เปลี่ยนไปตามเวลา t ด้วย นั่นคือสำหรับ t แต่ละค่าจะให้ค่า x y z หนึ่งค่าตามลำดับ x y z จึงต่างเป็นฟังก์ชันของ t ก็คือเมื่อเวลาเปลี่ยนตำแหน่งของ p แล้วก็พิกัดของ p ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ อย่างเช่น ตรงนี้เป็นหนึ่งนาที พิกัดอยู่ตรงนี้ เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตรงนี้อาจจะเป็นสองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที พิกัดก็จะเปลี่ยน พิกัดแล้วก็ตำแหน่งของ P จะเปลี่ยนตามไปด้วย ก็คือจะขึ้นอยู่กับระยะเวลานั่นเองค่ะ เราจึงเขียนได้ว่า x เท่ากับ xt y เท่ากับ yt แล้วก็ z เท่ากับ zt ค่ะ แล้วเราเรียกเวกเตอร์ r หรือว่าเวกเตอร์ rt ที่เปลี่ยนไปตามเวลา ว่าฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ของเวลา t และเรียก x เท่ากับ xt y เท่ากับ yt z เท่ากับ zt ว่าส่วนประกอบของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ rt นั่นเองค่ะ ต่อไปโลกัสก็คือเซตของจุดที่อยู่บนโค้งทุกๆจุด เราจะเรียกเซตดังกล่าวว่าโลกัสของจุดปลายของเวกเตอร์ rt ก็คือ x y z โดยที่ x y z อยู่บนโค้ง เอ บี ก็คือเซตของจุด ก็คือทุกๆจุดที่อยู่บนเส้นโค้ง เอ บี นะคะ ก็คือจะเรียกว่าโลกัสนั่นเอง ต่อไปให้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมน D ร่วมกัน แล้วฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ u ของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ก็คือเวกเตอร์ ut เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ที เอฟ สอง ที เอฟ สาม ที โดยที่ t อยู่ใน D นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาโลกัสของจุดปลายของเวกเตอร์ rt โดยที่เวกเตอร์ rt เท่ากับ สอง t กำลังสอง แล้วก็ t อย่างแรกเลยเราก็จะให้ x y z เป็นพิกัดของจุดในโลกัส ก็จะได้ x เท่ากับ สอง y เท่ากับ t กำลังสอง แล้วก็ z เท่ากับ t แล้วเราจะได้เป็น y เท่ากับ z กำลังสอง เนื่องจาก z กับ z เท่ากับ t นะคะ เราจึงแทน z ลงไปใน t จึงได้เป็นดังนี้นะคะ ก็คือ y เท่ากับ z กำลังสองนั่นเอง ส่วนโลกัสของจุดปลายของเวกเตอร์ r ก็คือเซตของจุด x y z ที่สอดคล้องกับสมการ x เท่ากับ สอง แล้วก็ y เท่ากับ z กำลังสอง y เท่ากับ z กำลังสอง ก็คืออความสัมพันธ์นี้ก็คือจะเป็นโค้งพาราโบลา ซึ่งอยู่บนระนาบ x เท่ากับ สอง นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น y เท่ากับ z กำลังสองนะคะ ก็จะเป็นโค้งพาราโบลา ซึ่งโค้งพาราโบลานี้จะอยู่บนระนาบ x เท่ากับ สอง ค่ะ ก็ขอจบการขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ